คือการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเป็นการสั่งงานข้ามกระทรวงเนาะ แล้วทุกคนก็คือถ้าอธิบดีเนี่ยคือ สี่สิบ หมด รวมทั้งท่านรองเลขาก็ สี่สิบ หมด ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาของการบริหารจัดการอย่างหนึ่งคือ สี่สิบ ไปสั่ง สี่สิบ แล้วเป็นการแบบ คือสทนชเนี่ยสังกัดสำนักนายก การไปสั่งงานข้ามกระทรวงเนี่ยก็อาจจะพูดง่ายๆคืออาจจะบารมีไม่พอ ซึ่ง สี่สิบเอ็ด ท่านเลขาใน สี่สิบเอ็ด ก็สามารถที่จะสั่งงานข้ามกระทรวง คือประเทศไทยเรามีปัญหาในการสั่งงานข้ามกระทรวงเนี่ยมา มาตั้งนานแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเป็นที่มาหนึ่งของการที่ต้องมีสทนช ซึ่งอยู่ภายใต้สำนักนายก แล้วก็มี มีอาวุธก็คือพรบน้ำ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ ก็ทำได้ในระดับหนึ่งอะนะคะ จนกระทั่งมี มีห่วงเนี้ย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็น เอาจริงๆก็อธิบายแทนไม่ได้จริงๆว่าทำไมท่านรองเลขาเนี่ยไม่สามารถจะฟังก์ชันได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
คือคือผม คือคือเดี๋ยวผมเอาความเข้าใจผมนะก็คือสมมติผมอยู่กระทรวงหนึ่งคุณไทยกรอยู่กระทรวงหนึ่งเราผมกับคุณไทยกรสี่สิบเท่ากัน ผมต้องรอท่านอาจารย์สิตางสี่สิบเอ็ดชี้มาใช่ไหมครับ
ถูก
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าเกิดผมสี่สิบแล้วผมไปสั่งคุณไทยกรมันท่วมแน่จัดการเถอะคุณไทยกรก็บอกว่าอ้าวผมสิบคุณก็สิบไม่ทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับท่านอาจารย์สิตาง
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ สี่สิบ สั่ง สี่สิบ เนี่ย ยาก